วันที่ 25 เมษายน ปีคศ 2013 เวลา 6 โมงเช้า ณ ชุมชนหนึ่งในหนานจิง ประเทศจีน ก็ได้มีเสียงรถตำรวจดังขึ้น ประตูทางเข้าตึก 13 มีคู่สามีภรรยาสูงอายุรออยู่ที่นั่น พวกเขามารอพาตำรวจขึ้นไปยังชั้น 18 พอไปถึงก็เห็นชายคนหนึ่งเมาอยู่ในห้อง นั่งอยู่กับพื้นโดยไม่ใส่รองเท้า กำลังอุ้มผู้หญิงไว้ในอ้อมกอด มองเธอด้วยความรัก จากนั้นรถพยาบาลก็ได้นำหญิงสาวไปรักษาในโรงพยาบาลใกล้เคียง แต่น่าเสียดายที่ช่วยชีวิตไว้ไม่ทัน เมื่อเกิดคดีนี้ขึ้น ก็ทำให้การค้นหาคำว่าลูกเศรษฐี สาวสวย รถยนต์หรู ภรรยายุค 90 บนโลกออนไลน์มากมาย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่า เมื่อคดีนี้ถูกเปิดเผยมาไม่กี่ปีก่อน ได้ดึงดูดความสนใจของสังคมอย่างกว้างขวาง อะไรทำให้ครอบครัวที่มีความสุขเกิดความแตกแยกกันล่ะ สวัสดีทุกๆคนครับ นี่คือบันทึกรักคนดัง ตัวเอกของเรื่องคือ จีซิงเผิง เกิดที่เมืองตงไถมณฑลเจียงซูประเทศจีนเมื่อปี 1988 ใกล้กับแหล่งสแตนเลสที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน ด้วยความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์นี้ ในช่วงต้นทศวรรษ 1990 พ่อแม่ของจีซิงเผิงได้เปิดโรงงานแปรรูปสแตนเลสในพื้นที่นั้น หลังจากพยายามมาหลายปี ธุรกิจก็ได้ขยายไปยังหนานจิง และได้ก่อตั้งบริษัทสแตนเลสในหนานจิง หลายปีมานี้ก็ได้สะสมทรัพย์สมบัติไว้มากมาย ซื้ออสังหาริมทรัพย์4แห่งในหนานจิง กลายเป็นครอบครัวที่มั่นคง ตลอดเวลาที่ผ่านมา พ่อแม่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้จีซิงเผิงมีการศึกษาที่ดี เรียนโรงเรียนสองภาษาตั้งแต่เด็ก เขาที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องทำตามมาตั้งแต่เด็ก จึงไม่ได้สนใจเรียน หลังจากเรียนมัธยมต้น เพราะมีเรื่องทะเลาะชกต่อยกับเพื่อนร่วมชั้น จึงถูกพักการเรียน พออายุ 17 ปี เขาก็ได้ก่อเรื่องในห้องอาบน้ำ ทำให้ถูกจับข้อหาทำลายของ หลังจากเรียนจบวิทยาลัยเทคนิคหนานจิง เขาก็ไม่ได้เข้าไปทำงานในบริษัทของเขา หรือหางานที่เหมาะสมทำ จีซิงเผิงเที่ยวบาร์และไนท์คลับทุกวัน เมื่อไม่มีเงินก็จะแบมือขอเงินจากพ่อแม่ คืนหนึ่งในเดือนเมษายน ปีคศ 2011 จีซิงเผิงและเพื่อนอีก 4-5 คนไปดื่มและร้องเพลงคาราโอเกะ ประมาณ 9 โมง เขาออกไปรับโทรศัพท์ เมื่อเดินกลับมา เขาก็เข้าห้องผิด แล้วก็คว้าไมค์แย่งคนอื่นร้องเพลงทันที เมื่อพวกเขาทะเลาะกัน สาวแสนสวยร่างบางก็เดินออกมา ผู้หญิงคนนี้ชื่อ ฉีเคอซิน ตอนนั้นเธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยไปรษณีย์และโทรคมนาคมปักกิ่ง วันหยุดจึงมาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนร่วมชั้น และเธอก็คือภรรยาในอนาคตของจีซิงเผิง ฉีเคอซินเกิดในปีคศ 1991 อายุน้อยกว่าจีซิงเผิง 3 ปี เธอเป็นสาวหนานจิงตั้งแต่เกิด เพราะเธอสวยหวาน ทำให้ตอนที่เธอเรียนมัธยมหนานจิงอิงหวา ได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน 5 ดอกไม้ทอง พ่อแม่ของฉีเคอซินต่างก็ทำงานในรัฐวิสาหกิจ แม้ว่าฐานะทางครอบครัวของเธอจะไม่ดีเท่าครอบครัวของจีซิงเผิง แต่ครอบครัวของเธอก็ไม่มีความกังวลเรื่องอาหารการกินและความเป็นอยู่เลย เพราะพวกเขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์2แห่งในหนานจิง ฉีเคอซินเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว พ่อแม่เลี้ยงดูเธอมาอย่างดี เธอรักสวยรักงามเหมือนเด็กสาวทั่วไป และชอบการแต่งตัวมาตั้งแต่เด็ก หลังจากบังเอิญเจอกันในร้านคาราโอเกะ จีซิงเผิงก็ตกหลุมรักฉีเคอซินตั้งแต่แรกเห็น เขาบอกว่าฉีเคอซินเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดที่เขาเคยเห็น จากการตามจีบของจีซิงเผิง ในไม่ช้าทั้งสองก็เป็นแฟนกัน แต่พ่อแม่ของฉีเคอซินไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พวกเขาจึงเกลี้ยกล่อมลูกสาวว่า ลูกยังเรียนอยู่ ยังไม่รู้จักสังคมภายนอกดี การหาแฟนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พวกเขาต้องการให้ลูกสาวเจอกับคนที่ดี คนจนที่มีแรงจูงใจสูง ไม่ต้องการให้ลูกสาวคบกับลูกเศรษฐีและสนุกไปวันๆแบบนี้ ในทางกลับกัน พ่อแม่ของจีซิงเผิงพอใจในตัวฉีเคอซินมาก ทั้งสองเพิ่งคบกันได้ไม่นาน ก็ถือว่าฉีเคอซินเป็นลูกสะใภ้แล้ว แถมยังปฏิบัติต่อเธอเหมือนลูกสาวของตัวเอง เพื่อเอาชนะใจพ่อแม่ของฉีเคอซิน จีซิงเผิงจึงเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่งตัวไปทำงานที่บริษัทของเขาเอง และยังขับรถไปเองด้วย ฉีเคอซินจึงอาศัยโอกาสนี้ พาจีซิงเผิงกลับบ้านไปหาพ่อแม่ของเธอ ในระหว่างนี้จีซิงเผิงก็ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความสุภาพ เชื่อฟังฉีเคอซินมาก เมื่อพ่อแม่ของฉีเคอซินเห็นความอ่อนหวานของลูกสาว จึงยอมรับความสัมพันธ์ของพวกเขา วันที่ 1 กรกฎาคม ปีคศ 2011 พ่อแม่ของจีซิงเผิงก็ได้จัดงานหมั้นใหญ่โตให้กับพวกเขาทั้งสอง แต่ว่าไม่นานยังไม่ทันที่ทั้งสองจะแต่งงานกัน จีซิงเผิงก็เผยธาตุแท้ออกมา คืนหนึ่งในเดือนตุลาคม ปีคศ 2011 จีซิงเผิงบังเอิญเห็นข้อความของใครคนหนึ่งฝากข้อความไว้ให้ฉีเคอชิน แล้วเรียกเธอว่าภรรยา จีซิงเผิงโกรธมากจึงคว้าตัวของฉีเคอซินมาถามว่าอีกฝ่ายคือใคร ฉีเคอซินบอกว่าเป็นแค่ชาวเน็ตธรรมดา อีกฝ่ายแค่พูดเล่นเฉยๆ จีซิงเผิงไม่พอใจขอให้ฉีเคอซินบล็อกอีกฝ่าย แล้วทั้งสองก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จีซิงเผิงทุบประตูอย่างรุนแรง ฉีเคอซินรอเขาทั้งคืน จีซิงเผิงเมากลับมา เห็นฉีเคอซินกำลังเขียนโพสต์ลงบนโซเชียลว่าค่ำคืนนั้นช่างลึกล้ำ ยังคงสัมผัสถึงพลังมากมาย ฉันรักจักรวาลเล็กๆของฉัน จีซิงเผิงที่กำลังหึงหวงก็โกรธจึงถามว่า พลังมากมายเหรอ พลังมาจากไหนเหรอ แล้วฉีเคอซินก็กล่าวว่าจีซิงเผิงไม่มีเหตุผล หลังจากส่างเมาแล้ว จีซิงเผิงถูกพ่อแม่ตำหนิอย่างมาก เขาจึงไปขอโทษฉีเคอซินบอกว่าครั้งต่อไปจะไม่มีอีกแล้ว ฉีเคอซินร้องไห้และพูดว่า พ่อแม่ไม่เคยทำเช่นนี้กับฉันมาก่อน คุณโหดร้ายเกินไป จีซิงเผิงรู้ว่าตัวเองผิด จึงเงียบ ฉีเคอซินกอดเขาทั้งน้ำตา และทั้งสองก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม หลังจากผ่านไปเดือนกว่าๆ จีซิงเผิงโรงพยาบาลทำศัลยกรรม เพื่อพาฉีเคอชินไปทำตาสองชั้น ตอนนั้นทั้งสองพูดและหัวเราะด้วยกัน ตกบ่ายฉีเคอชินก็สักบนไหล่ซ้ายของเธอ เป็นชื่อของจีซิงเผิง แล้วก็โพสต์รูปถ่ายรอยสักลงบนอินเทอร์เน็ต พร้อมกับเขียนโพสต์ว่าความสุขคือการสัมผัสได้ ไม่ใช่การเปรียบเทียบ ไม่ใช่การแสดงความรู้สึก ไม่ใช่การรักษา ไม่ใช่การทดสอบ คนรักมีไว้เพื่อรัก ไม่ใช่มีไว้เพื่อทำร้าย ฉีเคอซินพบว่า หลังจากที่ทั้งสองคบกันได้ไม่นาน จีซิงเผิงก็เริ่มออกลายเจ้าชู้ บางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะบอกเขา แต่จีซิงเผิงกลับพูดอย่างโมโหว่า เธอก็ไม่สะอาด หลังจากทะเลาะกันแบบนี้ทุกครั้ง จีซิงเผิงก็จะกล่าวขอโทษฉีเคอซินทุกครั้ง พร้อมกับซื้อเครื่องประดับ กระเป๋า เสื้อผ้าแบรนด์เนมง้อเธอ ปลายเดือนมีนาคมปีคศ 2012 จีซิงเผิงสงสัยการใช้ชีวิตประจำวันของฉีเคอซิน เขาจึงบังคับให้ฉีเคอซินพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอ คนเชื่องอย่างฉีเคอซินกลับเชื่อฟังคำขอที่ไม่มีเหตุผลของจีซินเผิง ตอนที่ฉีเคอซินกลับบ้านวันนั้น แม่เห็นว่าสายตาเธอดูผิดปกติไป พอเปิดเสื้อเธอออกก็เห็นรอยข่วนที่แขน หลังจากเกิดเรื่องครั้งนี้ พ่อแม่ของฉีเคอซินก็ไม่ยอมให้คบกับจีซินเผิงอีก หลังจากที่พ่อแม่ของจีซินเผิงมาขอโทษ ครอบครัวฉีถึงยอมให้อภัย เดือนพฤษภาคมปีคศ 2012 ฉีเคอซินรู้ว่าตัวเองท้อง คนในครอบครัวจีดีใจมาก วันที่ 8 พฤษภาคม ทั้งสองก็จดทะเบียนสมรสกัน ฉีเคอซินที่ยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ก็เขียนใบลาออก อุ้มท้องอยู่ที่บ้านอย่างสบายใจ วันที่ 26 กรกฎาคม ปีคศ 2012 ทั้งสองก็ได้จัดงานแต่งที่ยิ่งใหญ่ ต่อหน้าญาติสนิทมิตรสหายของสองฝ่าย บรรยากาศในงานโรแมนติกและอบอุ่นมาก ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนที่มาร่วมงานแต่งงานประทับใจอย่างมาก แต่สิ่งที่ฉีเคอชินไม่คาดคิดก็คือ หลังจากผ่านช่วงเวลาที่แสนหวานไม่นาน เธอต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้าย เดือนสิงหาคมปีคศ 2012 จีซิงเผิงบังเอิญค้นพบบันทึกการจองโรงแรมของฉีเคอซิน ในนั้นมีรายละเอียดว่าวันที่ 28 มีนาคม ปีคศ 2012 ฉีเคอซินกับชายแซ่หลินเปิดห้องนอนในโรงแรมที่หนานจิงด้วยกัน เมื่อจีซิงเผิงเห็นบันทึกนี้ก็โกรธมาก เขาจำได้ว่าตอนที่พาภรรยาไปตรวจท้องเมื่อ 3 วันก่อน โรงพยาบาลระบุว่าน่าจะเริ่มท้องตอนปลายเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เดือนเมษายน อดสงสัยไม่ได้ว่าลูกในท้องภรรยาเป็นลูกเขาจริงหรือเปล่า เพื่อความแน่ใจ เขาจึงขอให้เพื่อนไปตรวจสอบการบันทึกข้อมูลนี้ จากการตรวจสอบพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริง จากข้อมูลทำให้รู้ว่าหลินโม่เป็นพนักงานขายรถ รู้จักทั้งจีซินเผิงและฉีเคอซิน จีซินเผิงจึงนำหลักฐานไปถามฉีเคอซิน ว่าเด็กที่อยู่ในท้องเป็นลูกของใครกันแน่ ทำอะไรผิดกับเขาไว้หรือเปล่า ฉีเคอซินไม่ยอมรับ แต่ในความเป็นจริง ตามที่แม่ของฉีเคอซินบอกว่า บันทึกการเปิดห้องในโรงแรมนี้ไม่ใช่ความจริงเลย ในช่วงปลายปีคศ 2011 บัตรประจำตัวประชาชนของฉีเคอซินหาย จึงไปทำบัตรประชาชนใหม่ หลังจากนั้นไม่กี่เดือน ในขณะที่แม่ของฉีเคอซินกำลังทำความสะอาดห้องของลูกสาวอยู่นั้น ก็เจอบัตรประชาชนที่หายไป หลังจากนั้นฉีเคอซินก็ถือบัตรประชาชน2ใบ ต่อมาในช่วงกลางเดือนมีนาคมปีคศ 2012 เพราะฉีเคอซินต้องการลงทะเบียนฝึกอบรมเพื่อขอใบรับรอง ด้วยความไว้ใจ จึงเอาบัตรประชาชนให้กับเพื่อนสาวคนสนิทดำเนินการแทน แต่ว่าเพื่อนสนิทกลับเอาบัตรประชาชนของเธอไปเปิดห้องค้างโรงแรมกับพนักงานขับรถที่ชื่อหลิน และนี่ก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างมาก หลังเกิดเรื่องการเปิดห้องในโรงแรม มันเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของแฟนสาวคนสนิท ฉีเคอซินจึงไม่ได้ขอให้แฟนสาวชี้แจง แต่เมื่อหลินได้พบกับจีซินเผิงจึงอธิบายให้เขาฟังว่า คนที่เปิดโรงแรมกับเขาไม่ใช่ฉีเคอซิน แต่เรื่องนี้ก็ยังกลายเป็นปมในใจของจีซินเผิงอยู่ตลอด เขาคิดว่าภรรยาและเพื่อนสมรู้ร่วมมือกันหลอกเขา เดือนกันยายนปีคศ 2012 ฉีเคอซินทนไม่ได้ จึงขอให้โรงพยาบาลเจาะน้ำคร่ำเพื่อตรวจสอบ DNA ของทารกในครรภ์พิสูจน์ความเป็นพ่อลูก แต่พ่อแม่ของจีซินเผิงไม่เห็นด้วยกับการเจาะน้ำคร่ำ อย่างแรกคือพวกเขาเชื่อในตัวของฉีเคอซิน อย่างที่สองคือการเจาะน้ำคร่ำอาจทำให้เกิดอันตรายได้ แต่ว่าฉีเคอซินและพ่อแม่ของเธอก็ยังยืนยันที่จะทำ ไม่เช่นนั้น เรื่องนี้จะไม่ชัดเจน ในที่สุดแล้ว หลังจากที่ทั้งสองครอบครัวปรึกษากันแล้ว จึงตัดสินใจตรวจพิสูจน์ความเป็นพ่อลูก แต่คิดไม่ถึงว่าวันที่ตรวจนั้นจีชิงเผิงกลับหายตัวไป การตรวจ DNA จากน้ำคร่ำจึงไม่สำเร็จ หลังจากวันปีใหม่ปีคศ 2013 ฉีเคอซินก็ได้คลอดลูกสาวที่น่ารักออกมา ความสุขของการเป็นแม่มือใหม่มันทำให้หัวใจเธอมีแต่ลูกสาว พ่อแม่ของจีซิงเผิงก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีเช่นกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับจีซิงเผิงดีขึ้น เธอจึงยอมทำตามใจจีซิงเผิงทุกอย่าง แล้วฉีเคอซินก็เสนอให้ตรวจ DNA อีกครั้งเพื่อพิสูจน์ความเป็นพ่อ แต่จีซิงเผิงบอกว่าไม่ต้องตรวจ เด็กคนนี้เป็นลูกของเขา วันที่ 19 มกราคม ในขณะที่ฉีเคอชิน อยู่ก็ได้ส่งข้อความถึงแม่ของเธอว่า อยากจะยืมเงิน 100,000 บาท บอกว่าเพื่อนต้องการใช้ด่วน เมื่อแม่เธอถามซ้ำไปซ้ำมา ฉีเคอซินจึงยอมบอกแม่ว่าเพื่อนนั้นแท้จริงแล้วคือจีชินเผิงสามีของเธอ เขาเป็นหนี้นอกระบบ ไม่กล้าบอกพ่อแม่เขา จึงให้ฉีเคอซินช่วยปิดเป็นความลับ จึงมาขอยืมเงินพ่อแม่ ช่วยเขาจ่ายหนี้ ยังไม่ทันจบเรื่องนี้ ก็มีอีกเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ฉีเคอซินผิดหวังกับการแต่งงานครั้งนี้มาก ต่อมาเดือนกุมภาพันธ์ปีคศ 2013 ลูกสาวของพวกเขาเพิ่งอายุได้1 เดือน จีชิงเผิงก็ป่วยขึ้นมา หลังจากไปตรวจที่โรงพยาบาล พบว่ามีการติดเชื้อ หมอบอกว่าโรคนี้สามารถแพร่ไปยังภรรยาและลูกได้ เขาจึงให้ฉีเคอซินและลูกสาวไปตรวจร่างกายทันที โชคดีที่ยังไม่ติดเชื้อ ซึ่งก็แสดงว่าจีซิงเผิงติดโรคมาจากที่อื่น เขานอกใจ ฉีเคอซินและจีซิงเผิงทะเลาะกันอีกครั้ง จีซิงเผิงพูดกับภรรยาอย่างมีเหตุผลว่า ถ้าเธอไม่ได้นอกใจก่อน เขาคงไม่รู้สึกผิดหวังกับการแต่งงานในนี้ เวลานี้ฉีเคอซินจะไม่ถอยหลังอีก เป็นครั้งแรกที่เธอมีความคิดที่จะหย่า เธอพาลูกสาวกลับไปบ้านพ่อแม่ของเธอ แม่ฉีที่เห็นลูกสาวบอบช้ำจึงสนับสนุนให้ลูกสาวหย่า หลังจากนั้นไม่นาน พ่อแม่ฉีจึงขายบ้านหลังหนึ่งของพวกเขา รอให้ลูกสาวหย่าแล้ว จะให้เป็นทุนในการเปิดร้านทำเล็บ วันที่ 19 เมษายน ปีคศ 2013 เป็นงานเลี้ยงวันเกิด 100 วัน ลูกสาวของจีซิงเผิงและฉีเคอซิน ทั้งสองฝ่ายยังคงให้เกียรติ และมาร่วมงานด้วยกัน ในงานเลี้ยงอาหารค่ำพ่อแม่ของจีซิงเผิงกล่าวขอโทษกับพ่อแม่ของฉีเคอซิน พวกเขายอมรับว่าหลายปีที่ผ่านมายุ่งกับการทำธุรกิจ จนไม่มีเวลาสั่งสอนอบรมลูกชาย จนทำให้ฉีเคอซินต้องน้อยใจ พวกเขายังบอกอีกว่าครอบครัวของพวกเขาชอบฉีเคอซินมากจริงๆ หลานสาวก็น่ารัก จะทนให้พ่อแม่ของเธอหย่าร้างกันตั้งแต่ยังเด็กได้ยังไง ภายใต้การขอร้องของญาติๆฉีเคอซินจึงยังไม่หย่า และกลับมาบ้านตระกูลจีอีกครั้ง วันที่ 24 เมษายน ปีคศ 2013 จีซิงเผิงออกไปปาร์ตี้กับเพื่อน ในระหว่างนั้น เพื่อนของเขาก็พูดถึงบันทึกการเปิดโรงแรมของฉีเคอซินอีกครั้ง ถามจีซิงเผิงว่า ภรรยาของเขานอกใจเขาหรือไม่ และเด็กคนนั้นเป็นลูกของเขาจริงหรือเปล่า และยังพูดอีกว่าก่อนที่จะแต่งงานฉีเคอซินเคยเป็นเด็กนั่งดริ๊งค์มาก่อน คำพูดเหล่านี้ทำให้จีซิงเผิงที่มีความมั่นใจในตัวเองรู้สึกอับอายมาก เวลา5 โมงเช้าจีซิงเผิงที่กลับมาถึงบ้าน และยังไม่ส่างเมา คว้าตัวฉีเคอซินมาถามว่า คุณนอกใจผมใช่ไหม เด็กเป็นลูกของคนอื่นใช่ไหม เมื่อเผชิญหน้ากับจีซิงเผิงที่กำลังเมา ฉีเคอซินก็ทำอะไรไม่ถูก ทำได้แค่ขอให้เขาหยุดส่งเสียงดัง และนี่ก็ทำให้พ่อแม่ของจีซิงเผิงที่กำลังนอนอยู่บนชั้นสองตกใจตื่นขึ้นมา พวกเขาจึงรีบลงไปข้างล่าง เห็นลูกชายล็อกประตูไว้ ต่อมาก็มีเสียงดังออกมาจากห้อง พ่อแม่ของจีซิงเผิงจึงรีบเปิดประตูเข้าไป ตอนนี้ลูกสาวตัวน้อยของพวกเขาซึ่งเพิ่งอายุจะครบ100 วัน ยังคงนอนหลับสบายอยู่บนชั้นบน จีซิงเผิงได้สติหลังจากที่แม่ของเขาโทรแจ้งตำรวจ หลังจากเหตุการณ์นั้น ตำรวจที่ดูแลคดีเขตเจียงเย่เมืองหนานจิง จึงให้ลูกสาวของฉีเคอซินกับจีซิงเผิงตรวจ DNA พิสูจน์ความเป็นพ่อลูก ผลการพิสูจน์พบว่า ลูกสาวเป็นลูกแท้ๆของจีซิงเผิง เมื่อจีซิงเผิงได้ยินข่าวก็ร้องห่มร้องไห้ ทุกครั้งที่พ่อแม่ของฉีเคอซินพูดถึงการจากไปของลูกสาว น้ำตาก็มักจะไหลออกมา ไม่เพียงเท่านี้ พวกเขายังต้องเผชิญกับข่าวลือเท็จของฉีเคอซินในโลกออนไลน์อีก บางคนบอกว่าฉีเคอซินนอกใจก่อน ยังมีอีกว่าฉีเคอซินเคยเป็นสาวนั่งดริ๊งค์มาก่อน ที่มาแต่งงานกับจีซิงเผิงเพราะความโลภ แต่ที่น่าเศร้าคือ เมื่อคดีถูกเปิดเผยครั้งแรก ชาวเน็ตส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจที่พ่อแม่ตระกูลฉีเสียลูกสาวไป แต่เพ่งเล็งไปที่จีซิงเผิงขับรถอะไร เป็นสมาชิกของ Super Running Club ในหนานจิงหรือไม่ เพื่อนของฉีเคอซิงจึงทนไม่ไหว จึงพูดปฏิเสธข้อกล่าวในโลกออนไลน์ว่าครอบครัวตระกูลฉีไม่ยากจนหรือขาดแคลนเงิน ที่ฉีเคอซินอยู่กับจีซิงเผิง เป็นเพราะว่าตอนแรกจีซิงเผิงนั้นดีกับเธอมาก ฟังเธอทุกอย่าง ทำให้เธอรู้สึกว่าได้เจอผู้ชายที่ดีแล้ว ตอนที่แม่ของฉีเคอซินกำลังเก็บของเธอนั้น ก็ได้เจอไดอารี่ของฉีเคอซินที่เขียนไว้ก่อนตาย ในนั้นเขียนรายละเอียดการใช้ชีวิตในแต่ละวัน รวมถึงวิธีลดความขัดแย้งลง ในไดอารี่เขียนไว้ว่า ทั้งหมดคือคำโกหก ชินกับการถูกหลอกแล้ว รู้แต่แรกว่าเขาเป็นคนแบบนี้ ทำไมยังต้องให้ตัวเองทนอยู่กับความลำบากล่ะ อย่างโง่ไปหน่อยเลย สิ่งที่เธอทำไม่มีวันได้รับการตอบแทน ในบั้นปลายชีวิตฉีเคอซินก็สิ้นหวังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นักข่าวเคยสัมภาษณ์เพื่อนร่วมชั้นมัธยมปลายของฉีเคอซิน เพื่อนร่วมชั้นบอกว่าครอบครัวตระกูลฉีก็มีฐานะดี ฉีเคอซินคงไม่ไปเป็นเด็กนั่งดริ๊งค์หรอก วันที่ 18 เมษายน ปีคศ 2014 ศาลประชาชนระดับกลางของหนานจิงพิพากษาตัดสินให้ จีซิงเผิงได้รับโทษประหารชีวิต ถูกผ่อนปรน2 ปี ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต ในขณะเดียวกันก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับการลดโทษด้วย หลังจากที่ฉีเคอซินจากไป พ่อแม่ของฉีเคอซินก็ยังทำใจไม่ได้ โดยเฉพาะแม่ฉี เพราะคิดเรื่องจึงล้มป่วยลง ไม่ค่อยมีสติ เดินไปที่ไหนก็มักจะหลงทาง ต่อมาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้า พ่อของฉีเคอซินจึงต้องลาออกมาเพื่อดูแลภรรยาของเขาที่บ้าน ฉีเคอซินเหลือลูกสาวไว้ให้ ตอนนี้ครอบครัวตระกูลจีและตระกูลฉีร่วมกันเลี้ยงดูอยู่ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ถึงแม้กฎหมายจะให้โอกาสกับจีชินเผิง แต่เขากลับไม่รักษามันไว้ ในระหว่างการควบคุมความประพฤติ 2 ปี เพราะเปิดโทรทัศน์เสียงดัง เรื่องการอาบน้ำและปัญหาต่างๆ จึงทำให้จีชิงเผิงมีความขัดแย้งกับนักโทษคนอื่นๆ 4 ครั้ง พฤติกรรมดังกล่าว เป็นเรื่องที่จีชิงเผิงทำบ่อยในเรือนจำ จนกลายเป็นเรื่องปกติ เดือนพฤศจิกายนปีคศ 2017 ศาลประชาชนระดับกลางของหนานจิงบอกว่า จีชิงเผิงทำผิดกฎระเบียบ และไม่มีการแก้ไข จึงถูกพิพากษาจำคุก 3 ปี จนถึงวันนี้ก็ผ่านมา 4 ปีแล้ว ผลการตัดสินสูงสุดของจีชิงเผิงที่ได้คือ ยังไม่มีการเปิดเผย ดังนั้นจีชิงเผิงจะถูกประหารชีวิตหรือไม่นั้น ยังไม่มีใครรู้ ฉีเคอซินเคยหวังว่าสามีของเธอจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และก็หวังว่าลูกจะมีครอบครัวที่มีความสุข จึงต้องอดทนและให้อภัยซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกลายเป็นการทำร้ายตัวเอง การที่ฉีเคอซินยอมถอยให้ ยอมประนีประนอม เพื่อแลกกับความไว้วางใจของจีชิงเผิง แต่สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอได้ เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้